สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู ปลาครับ วันนี้-5ครับปลาอยู่ไม่ได้แล้วครับน็อกน้ำครับ น็อกน้ำครับน็อกน้ำครับ ปลานอกน้ำครับปลานอกน้ำ เต็มเลยครับ ปลานอกน้ำครับ นี่ครับ เต็มเลย ปลานอกน้ำครับปลานอกน้ำ บ่ต้องว่านยากครับบ่ต้องว่านยาก มีแต่ตัวงามครับ โอ้สิผมไปเอาถุงใส่ ไปเอาถุงมาจะใส่ดูนี่ ซ้ำปลาครับนี่ครับใส่วิชาครับผม มันเป็นวิชาครับผมวิชาเงาะปลาครับผม สั่งซ้อมเงาะปลาครับผม นี่ครับ นอกน้ำครับ แมนมืดเลย ตายไปนั่น
ตายป่ะพี่ลูก
นี่ครับ
โอเคครับ พูดนกเขานี่
โว้ยผมแม่นดอก
ไปห้อยลูกปืน
บัว เฮ้ยพญาศักดิ์บ่เดี๋ยวจะเข้า
ถือยาบ่ คือตายหมด
ไหลทะเล นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
มันถือยาบ่ฮะ หัว เนียนบ่
โมเมน อันนี้กระเดียนทะเล
นี่มันถือยาบ่ บ่ต้องไรเถอะ เป็นยังเอา
เจ้าไปเอาตัวนั้นดู ไปนั่นไปจับเอาตัวเงี้ยดูอันนั้น
มันเป็นยังเอา
ยังว่ามันนกเจ้าเย็นบ่นั่นน่ะ
เย็นแล้ว
จับเอาจับเอา โชว์หน่อยครับจับปลามือเปล่าครับพี่น้อง นี่ครับผม เหลืออีกเพียบ
หาเก็บน้ำปลาเลยครับ
เป็นไงครับเป็นไง น้ำเย็นบ่น้ำเย็นบ่เนี่ย ไปหยิบไปย่างไปย่างไกลแท้เดี๋ยวหยิบเอาหยิบเอารถ นี่ครับเบิ้งครับจับปลามือเปล่าครับ ดูครับดูครับดูเขาทำ ไม่รู้ทำได้ไงครับผมนี่เป็นความสามารถเฉพาะตัว นี่ครับ2 ตัว 3 ตัวครับผม โอ้โห ตัวสวยๆทั้งนั้น ปลาน๊อคน้ำครับปลาน๊อคน้ำ ผม วิดีโอครับวิดีโอ นี่ครับดุกดิกดุกดิกนี่เต็มไปหมดเลยนู่นนู่น นู่น โอ้นู่นครับนู่นก็มีตัวใหญ่เลยนู่น
เดี๋ยวให้พ่อไปเอาหุ่นกันมา
ไปเอากระสอบมาหน่อย
ใส่กระสอบเลยครับครัว
นี่ครับโอ้โหปลาน๊อคน้ำปลาน๊อคน้ำ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวครับ
โอ้มันหนาวจนนอกกันเนาะแต่คนก็สิเนาะ